คือผมพยายามจะทำความเข้าใจว่าไอ้ความเป็น art เนี่ยมันคืออะไร และความเป็น craft เนี่ยมันคืออะไร มันต่างกันตรงไหน แล้วไอ้ความเป็น craft สูงสุดเนี่ยมันกลายเป็น art ได้ไหม และความเป็น art สูงสุดเนี่ยมันกลับไปเป็น craft ได้ไหมอะไรเงี้ย หรือว่ามันต่างกันตรงไหน เพราะงานศิลปะสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ต้อง อาศัยฝีมือของศิลปินหรือทักษะอีกต่อไป และอะไรคือความ สำคัญของงานศิลปะสมัยใหม่
อุตสาหกรรมมันจะไม่มีมิติทางชุมชน มันจะตัดขาด คนกับ ชุมชน
ทำกำไรสูงสุด
ใช่ครับ เพราะว่าแบงค์ว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับ ที่เราต่างจากโรงงานอุตสาหกรรม เหมือนแบงค์ก็งงมาตลอดเวลาว่าตัวเองคือใครเงี้ยครับ หลายคนก็จะมองแบงค์แต่ละมุมที่เห็นไม่เหมือนกัน แบงค์ทำเสื้อผ้า แบงค์แบงค์ไม่ได้ทำเสื้อผ้า แบงค์ขายเสื้อผ้า แบงค์ก็แบงค์ไม่ได้ขายเสื้อผ้า แบงค์ก็รู้ว่าแบงค์ไม่ได้ขายเสื้อผ้าไงครับ เป็นแฟชั่น แบงค์ก็แบงค์ไม่ใช่แฟชั่น แบงค์ไม่ใช่ทุกสิ่งแล้วครับ <laughs> ที่คนมอง
วิธีคิดแบบเนี้ยเหมือนคนทำงานศิลปะ
อ่าฮะ
คือมันใหญ่มากแล้วก็ไม่ตัดออกไม่อะไร ซึ่งความผิดปกติตัวเนี้ยคุณกลับมีความเชื่อมั่นบางอย่าง สำหรับผมเนี่ยมันเป็น art piece คุณไม่ได้คิดว่ามันจะขายได้หรือเปล่า แต่มันเป็นงานตอบสนองความรู้สึกนึกคิด
แต่ละคอลเลกชันแบงค์เกิดจากสิ่งที่เขาคิดอะครับเหมือนตั้งในเขาเขาตั้งเนี่ยเขาก็ทำในสิ่งนั้นออกมา ขายได้มันก็ดีอะแต่ว่าการการการได้ทำออกมาดีกว่าครับ
ก็ผมฟังก็ผมก็เซอร์มากครั้งแรกอะเสื้อหกแขนอย่างเงี้ยกางเกงสามขาหรืออะไรอะใครจะใส่ แสดงว่าเราไม่ได้คิดถึงความงามของเสื้อของอะไรใช่ไหมเราคิดแต่ความหมายของมัน
ใช่ครับ ความงามมันมาจากความหมาย อันนี้คือแบบตัวที่แม่แบงค์ไปทำงานอยู่โรงงานเย็บผ้า แล้วก็แม่ก็มีความถนัดเรื่องของการทำแพทเทิร์นในแบบของโรงงานนะครับ แบงค์ก็พาแม่กลับมาอยู่บ้านด้วย แม่ก็ได้ทำงานอยู่กับเราได้ดูแลหลาน มันเป็นลายในเสื้อคลุมที่เราจะใส่ออกงานแบงก์ก็เลยหยิบลายนี้เพราะมันเจอลายนี้เฉพาะ แถวดอยเต่าแล้วก็ฮอด ให้เป็นเหมือนตัวบ่งชี้ว่าอันนี้มาจากดอยเต่านะอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนง่ายนะครับ แต่เวลาปักมันต้องนับช่องนับอะไรนู่นนี่นั่นนะครับคนรุ่นใหม่ก็ทำลายนี้ไม่ได้แล้ว แม่แม่ก็จะได้กลับมาทำ
คือตัวลายมันก็ไม่สูญสูญหายไปด้วยเนาะ
ใช่ครับตัว อันนี้เราทำจากผ้าที่เรามีครับโดยไม่ตัดทอนมันทิ้งทรงมันก็เลยจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่ประมาณนี้ครับแล้วถึงตัดผ้าทิ้งแบงก์ก็เก็บไว้กลับมาทำงาน มันเป็นการให้คุณค่ากับมันครับเราเห็นคุณค่ากว่าจะดึงแม่แม่กว่าจะนั่งดึงออกมาเป็นละเส้นนะครับ กว่าจะมาทอกว่าจะมาย้อมมันแต่ละเส้นที่มันออกมามันมีคุณค่าสำหรับแบงค์ครับในการตัดทิ้งมันเหมือนแบบ ความรู้สึกเราเหมือนแบบอ๋อเราไม่อยากทำอะครับ มันเหมือนเหมือนเราเอาภูมิปัญญาเอาความรู้นั้นทิ้งลงใส่ขยะไงครับ
คือวิธีคิดการดีไซน์ของแบงค์เนี่ยมันไม่ให้เปลี่ยนแค่บริบทของ ผ้าพื้นเมืองมาเป็นรูปทรงของเสื้อผ้าแบบร่วมสมัยแต่มันเปลี่ยนโครงสร้างของวิถีชีวิตของชุมชนที่เขาอยู่ตั้งแต่เด็ก
ซึ่งปิ่นก็มองเห็นนะคะว่ามันดีขึ้นแล้วมันมีตัวเลือกให้แบบช่วงโลเนาะมันจะไม่ค่อยมีงานใช่ไหมคะ ป้าๆแม่ๆแบบที่เขามาจากชุมชนเงี้ยค่ะเขาก็แบบมาเอาผ้าจากเราไปเย็บไปปักแล้วก็ทำให้เขาแบบมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะเพราะมันไม่มีงานนะคะเอาจริงๆพอเขามีตรงนี้เขาก็แบบมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆเขาก็แบบได้ใช้สอยในชีวิตหรือว่าส่งลูกหลานเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นส่วนของปิ่นปิ่นก็ มีมีลูกคนหนึ่งค่ะแบบลูกเล็กด้วยอะค่ะก็คือแบบก็ติดลูกอยากอยู่กับลูกไม่อยากไปไหนไกลมันก็ดีตรงที่ว่าไม่ต้องห่างจากลูกไม่ต้องไปไหนไกลแล้วถ้าไปทำที่อื่นมันก็ยากที่จะมีงานให้เราทำอะค่ะเนาะแล้วมันมีค่าใช้จ่ายไหนจะค่าห้องค่าหอหรือว่าค่าอะไรที่มันแบบสูงกว่าที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
และการออกแบบหรือการทำงานของเขาเนี่ยมันสามารถเยียวยาหรือทำให้คนพวกนี้ ได้รวมตัวกันแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนชุมชน ผมว่าคือมันคล้ายๆ เอ็น จี โอ ซึ่งตัวนี้ผมสนใจมาก และในขณะเดียวกันเนี่ยงานบางส่วนของเขาเนี่ยมันก็มีความเป็น art piece คือมันเป็นงานศิลปะ
มันมันเป็นเจตนาเดียวกันกับกับสิ่งที่ปิ๊กไปอยู่บ้านมันก็เป็นการเปลี่ยนโลกหรือว่าช่วยเหลือโลกได้แหมอันหนึ่งเหมือนมือขยาวเขาก็สะท้อนการคอร์รัปชันหรือว่าไอ้หกแขนแปดแขนเขาอู้ถึงเรื่องของความคิดมนุษย์ครับ มนุษย์ชอบคิดว่าสิ่งที่ไม่เหมือนตัวเอง มันมันบ่ดีหรือว่ามันอันตรายหรือว่ามันบ่ปลอดภัยครับ ที่จริงแบงค์คิดถึงแบบความแตกต่างพอเขาเข้าใจว่าความแตกต่างคือธรรมชาติ เขาก็จะบ่ตัดสินคนอื่น มันก็มีความฮักความสันติภาพ เกิดขึ้นจากเสื้อผ้าที่เขาใส่ครับ
ใช่แต่ในทัศนคติของคนทำเสื้อผ้าขายเนี่ยมึงจะไปขายใครวะไอ้เสื้อหกแขนเนี่ย
แล้วแบงค์
คือคือใครจะมามาใส่หรืออะไรหรือคุณไม่ได้คิดถึงคนที่จะมาใส่
แบงค์ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นครับ
ไม่ได้คิดแล้วมันขายได้ไหม
แม่นแบงค์ มันขายได้ แบงค์ว่าขาทั่วมันเหมือนต้นไม้ครับ มันมันจากเม็ด มันก้อยๆออกหากออกใบโดยธรรมชาติไม่ว่า แบงค์ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรอย่างอย่างเงี้ยครับพอมันโตมันก็มันเกิดประโยชน์ มันอย่างที่เราเกิดไว้อยากไปไปอยู่บ้านอยากทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องชุมชนเรื่องอย่างเงี้ยครับ พอเราสู้กับต่างนอกบ่ได้ครับแบงค์เปลี่ยนโครงสร้างของประเทศเป็นโลกบ่ได้ แบงค์ว่าเขาเริ่มที่เฮาอะครับพอเริ่มที่เฮาเขาทำที่เฮา แล้วมันค่อยๆโตพอมันโตแบงค์ว่ามันเกิดประโยชน์มากมากมากที่เราจะไปเรียกร้องให้คนอื่นเปลี่ยน
คืออย่างแบงค์เนี่ยมันเป็นเรื่องของหัตถกรรมหรือของการทอผ้าของการออกแบบเสื้อผ้าซึ่งตรงนี้มันโดยธรรมชาติเนี่ย เราจะเข้าใจง่ายว่ามันเป็น craft และเป็น art เมื่อมันถูกดีไซน์ออกมาแปลกๆ แต่ไอการขายกาแฟเนี่ยมันยากที่จะอธิบายว่ามันเป็น craft หรือ art ซึ่งตรงเนี้ย ที่ครั้งแรกที่เอ๋ยถามอะร้านกาแฟแม่งมีเยอะมาก แล้วทุกคนแม่งใส่ใจหมดอะ แล้วชูใจต่างจากคนอื่นยังไง คือจริงๆผมเนี่ยไม่แน่ใจเขานะเป็นเคสที่ผมเนี่ยใช้เวลานานมากเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่า ทำไมเขาให้คนดื่มฟรีหรือว่า donation คุณจะให้เท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็น เป็นเทคนิคการค้าหรือเปล่า แล้วผมก็กลับมาบ่อยๆจนผมพยายามทำความเข้าใจว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรทำไมเขาถึงเลือกวิธีนี้
คือมันก้าวพ้นของการที่แบบต้องเท่านั้นบาทเท่านี้บาทอะไรเงี้ย คือเราอยากให้กินกาแฟ ตัวเนื้อกาแฟจริงๆแล้วกันเรา เนี่ยคือสิ่งที่ที่บ้านผมมีคือกาแฟ ทำเต็มที่ใส่ใจเต็มที่แล้ว ทำทำทุกอย่างที่แบบ เป็นสิ่งที่เราตั้งใจมาจากที่บ้านแล้วก็พี่ก็ชิมดูแล้วกัน แล้วพี่ก็ ให้ตามความประทับใจความรู้สึกของพี่เลย อยากจะให้เท่าไหร่ก็ให้ให้เลย แล้วก็หมวกใบนี้มันก็เจ๋งดีนะ เพราะมันเขาเรียก มันสโคป ผมลงแค่นี้เหมือนบังตาผมได้เยอะ ตราบใดที่ตาเราไปสัมผัสและใจก็จะเกิดความพอใจไม่พอใจ ผมก็ วางเฉยดีกว่าไม่ต้องไปสนใจมันดีกว่า ไอ้ตรงนั้นเป็นเรื่องของ ลูกค้าแล้วล่ะอะไรเงี้ย ผมก็แค่ ทำหน้าให้ทำกาแฟของผม มากลับมาโฟกัสกาแฟ ที่ผมทำ
มันสะท้อนถึงใจคุณว่าเกิดค่าบริจาคแค่ สิบบาทเนี้ย ตอนนี้ ฉันรู้สึกว่ากังวลไหมเออคนนี้ให้มากมากเฮ้ยฉันดีใจไหมแต่ถ้าคุณนิ่ง คุณไม่ต้องไปสนใจเพราะคุณตั้งเป้าหมายแล้วนี่ว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ คืออะไร
แล้วเขานั่งเงี้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงหลายชั่วโมงแล้วเขาก็ชงแต่กาแฟแล้วผมผมรู้สึก เหมือนเขา meditation อ่ะโดยผ่านกระบวนการทำกาแฟแต่เขาไม่เคยพูดนะแต่ผมรู้สึกเองตอนที่ผมเฝ้าสังเกตเขาอะ แล้วผมรู้สึกว่าเขามีความใส่ใจหรือความสุขกับสิ่งที่เขาทำ
ปกติเขาไม่พูดขนาดนี้นะครับเออ
อาจารย์ อาจารย์
ผมคะยั้นคะยอมาห้าปี
เขาคะยั้นคะยอห้าปี
ปัจจุบันนี้เราต้องดิ้นรนแข่งแย่งแข่งขัน แต่นี่เขากลับไม่ค่อยอยากมี อยากอยู่กับตัวเองอยากอยู่แบบเงียบๆไม่กังวลไม่ค่อยกลัว
อืม
ไม่ค่อยสัมผัสในสิ่งที่ไม่ดี
อืม
แต่มีแต่สิ่งที่สงบ อยู่ภายในของเราครับ
เพราะว่าผมจะไม่ให้คุณค่ากับงาน ที่มันได้เงินทำทำงานได้เงินอารมณ์นั้นนะที่แบบ หมกมุ่นกับงานที่ได้เงินแล้วกันใช้คำนี้
แล้วเราไม่อยากรวยอ่ะ
แรกๆดีจังตอนที่เรายังไม่ค่อยรู้เราก็ธรรมดานะเพราะโลกเขาบอกนะเราไง โลกเขาบอกว่าการมีเงินเยอะๆมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สุดยอดอะไรก็ว่าที่เขาจะพยายามจะสรรเสริญนะ
แล้วตอนนี้ชูใจสรรเสริญอะไร
ผมเหรอเอาตอนนี้เหรอ สิ่งที่มีความหมายนะ คือสิ่งที่มีชีวิต ที่อยู่ตรงหน้า
ถ้าเราสัมผัสกับการไปนั่งดื่มกับเขาหรือคนอื่นที่มาทุกคนก็จะรู้สึกว่าทุกขั้นตอนพวกนี้มันก็เป็นเป็น art of living ซึ่ง มันไม่ใช่อยู่แค่ตัวกาแฟที่อร่อยหรือไม่อร่อยแต่มันอยู่ที่วิถีการที่เขามองโลกหรือการใช้ชีวิตของเขากับสิ่งที่เขารัก ไอ้โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆกับมนตรีก็คือมันมีความรักความสุข มีความละเอียดอ่อนทุกขั้นตอน เวลาเราทำงานด้วยกันเนี่ยผมก็เห็นความใส่ใจในการทำงาน หรือแม้แต่บริบทรอบข้างหรือบทสนทนาเนี่ยมันนำพาให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลาว่าเฮ้ยมันมีคนที่เขาทำงาน สร้างสรรค์โดยที่ไม่ได้ผ่านงานศิลปะอยู่
ตอนนั้นอาจารย์สนใจอยากให้ทำบ้าน ผมบอกจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำบ้านเนาะครับ เพราะเราไม่ใช่มาทางนี้ไม่ได้เป็นอาชีพครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ต้องการพื้นที่พื้นที่หนึ่งครับ พื้นที่ที่ไว้ ตรวจสอบตัวเองครับ เป็นเรื่องของชีวิต เป็นเรื่องของความตายอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของการทำบ้านครับ ไม่ใช่สถาปัตย์ครับ ผมรู้สึกว่า มันน่าสนใจ เพราะว่า ไอ้ความคิดตรงเนี้ย มันเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ มีโอกาสได้คุยเรื่องแบบนี้ ซึ่งเราจะไปคุยกับคนอื่นไม่ได้ นอกจากเราไปนั่งพระพูดให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยสนใจโปรเจกต์นี้ครับ
พอตอนหลังพอมนตรีเขาจะมาผมเสือกฝันถึงบ้านหลังนี้เสาแปดต้น ก็เลยต้องกลับไปทำสเก็ตใหม่
พอมาทำไปมันก็สนุกดีครับ เพราะว่ามันมีมิติเรื่องของมุมมองความคิดครับ มันก็เหมือนกับฝึกตัวเองนะครับ เหมือนเสาถ้ามันแอนเข้าใช่ไหมครับ มันก็จะดูแบบ ดูมันเหมือนมันไม่มั่นคง แต่ถ้าเราให้มันโก่งออก มันจะดูอิ่ม มันจะดูสมบูรณ์กว่า เพราะฉะนั้นเหลี่ยมมุมพวกนี้ครับเราต้องปรับ เพราะว่าเสาเก่าที่เป็นไม้เก่ามาบางทีมุมบากเขาไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ครับ เราก็ต้องมาพลิกเหลี่ยมอีกทีนึงครับ เพื่อ ให้มันเกิดสิ่งที่ดีแล้วเราก็ต้องรักษาสิ่งที่ดีที่มันเกิดไว้แค่นั้นเองครับ
คือเวลาผมคุยกับเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามี เขามีความเป็นศิลปินแล้วก็ความเป็นความเป็นมนุษย์สูง ความเป็นศิลปินเนี่ยหมายถึงว่าความซื่อสัตย์กับตัวเองความเคารพคุณค่าในตัวเอง ความความมีความมั่นใจเสรีภาพ ความเป็นศิลปินของผมไม่ใช่หมายความว่าคุณมีชื่อเสียงอลังการ ก่างอะไรแบบนั้นนะ พูดจาใหญ่โตโอ้อวดผมไม่ได้พูดถึงศิลปินแบบนั้นในความหมายของผมเนี่ยเขามีมีทุกอย่างที่ผมอยากได้ เขาถามผมว่าเอาอย่างที่คุณชอบทุกอย่างผมจะตอบเอาอย่างที่คุณชอบแล้วมันก็ออกมาได้ดีมากๆถ้าไม่ใช่เขาเนี่ยหลังคาอาจจะไม่ใช่จากนะ ถ้าเป็นรสนิยมผมอาจจะเป็นเมเจอร์ชีส คือเขาเป็นคนที่มัน ผมว่าเขาเป็นคนพิเศษอะ
ผมแค่พยายามทำสิ่งที่มันดีครับ ถ้าสุดท้ายสำเร็จแล้วและเขารู้สึกดีอ่ะผมจะรู้สึกว่านี่คือความสำเร็จผม ที่เหลือเราต้องรักษาความรู้สึกนั้นต่อไปครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าจะได้รับจากทุกคนครับมันไม่ได้รับผลตอบแทนแบบนี้ทุกคนผมก็เลยเลือกที่จะ รักษา เหมือนที่พี่ถามผมตอนแรกว่าทำไมถึงรับงานนี้ทั้งๆที่ผมไม่เคยให้ใครถ่ายรูปนะครับผมไม่อยากมีตัวตนไม่อยากมีอะไรเลย ไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำ แต่พอพี่ถามนั่นคือผมมาเพื่อจะรักษาความรู้สึกที่ดีที่ผมว่าเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นครับ แล้วมันยากกว่า สร้างบ้านอีกนะครับยากกว่าที่จะทำให้มันรู้สึกดีอีกในการรักษาไว้เพราะอีกห้าปีมันก็ต้องดีอยู่อีกสิบปีมันก็ต้องดีอีกสามสิบปีผมก็ยังอยากให้มันดีอยู่เพราะฉะนั้นหลังเวลาจากนี้ไปนั่นคือวิธีวิธีที่ต้องรักษาความรู้สึกดีนี้ไว้ครับ บางครั้งผมก็มีปัญหากับ คู่ชีวิตผมเนาะครับเพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่ทำแบบผมจะไม่มีใครเข้าใจแล้วผมจะเสียเวลาเปล่าครับผมบอกมันไม่เสียเวลาเปล่าครับเพราะถ้าผมเปลี่ยนตัวเองเมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าผมเสียเวลาทั้งหมดที่ผมทำมาครับผมจะไม่เปลี่ยนครับผมก็ยังคงทำงานในแบบเดิมครับ
ผมก็รู้สึกว่าผม โชคดีที่ได้ทำงานร่วมกับเขาแล้วก็ได้เห็นการ คิดการรับผิดชอบ ผมปล่อยให้เขาอิมพอไว้หมดเลยนะไม้ทุกอันที่เขาใส่มุมทุกอันที่เขาเข้าอ่ะอย่างพื้นนี่นะไม้ไม่เท่ากันข้างล่างมันมีรองริมรองปรับให้เท่ากันอะไรทุกอันนี้มันถูกแบบ เออ มันมีรายละเอียดเยอะมากที่ผมว่าเฮ้ยมึงทำขนาดนี้เลยวะปกติคนก็จะทำทำแล้วก็ใส่ให้มันเท่ากันนะ ใช่ไหมบางมากเล็กมากก็ช่างมันแต่นี่มันถูกปรับตั้งแต่ เอาอะไรเสริมให้ไม้มันอยู่ระดับเดียวกันให้มากที่สุดอะ มันให้แรงบันดาลใจผมแล้วมันทำให้ผมเข้าใจว่าเออมันศิลปะมันไม่ใช่ การสร้างผลงานศิลปะที่เป็นรูปเขียนรูปปั้นอะไรเงี้ยแต่มันอยู่ในวิถีชีวิตทั้งหมดที่เขาทำมัน เขาอาจจะไม่ใช่ศิลปินที่ยิ่งใหญ่หรือมีชื่อเสียงนะแต่ผมว่าการใช้ชีวิตที่ใส่ใจในรายละเอียดของสิ่งที่เขามีปฏิสัมพันธ์ด้วย มันมีคุณค่าว่ะแล้วมันมีความสุขมีความสงบอยู่ในนั้น แล้วผมรู้สึกว่าเออ วิถีการทำงานหรือปรัชญาในความคิดในการทำงานเนี่ย มันมีความเป็นศิลปะมากกว่าความเป็นคราฟต์อาร์ต แล้วมันไม่ใช่ทำเพื่อเหมือนกับเป็นอาชีพถูกว่าจ้างอย่างเดียว คือแต่มันทำเพราะว่าเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ เราไม่รู้สึกว่าเขาทำเพราะว่า มีเงินเขาถึงมาทำให้เราเนี่ย ผมว่ามีเงินเขาอาจจะไม่ทำให้ด้วย <laughs> ถ้าเขาคุยแล้วไม่ถูกใจอะไรแบบนี้
ถ้าคิดเงินก่อนนะครับมันทำงานไม่ได้ครับ เราจะถูกกำหนดด้วยตัวเลขครับเราจะถูกกำหนดด้วยความคุ้มค่าเราจะถูกกำหนดด้วยเวลาเราจะถูกกำหนดด้วยเจ้าของ ผมทำงานบนพื้นฐานนี้แม้กระทั่งอาจารย์ถามว่า ทำไมมันยังไม่ <laughs> ยังไม่มีอันโน้นไม่มีอันนี้อาจารย์จะถามซึ่งผม ผมแทบตอบไม่ได้และผมไม่ตอบครับ ผมก็แค่ทำไปครับเพราะว่าถ้าเราไปถูกกำหนดด้วยวิธีคิดแบบนี้นะครับเราก็เหมือนช่างทั่วไปที่เราทำบ้านเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาชนะเทคนิคเราจะเอาชนะแวดล้อมแดดร้อนผมก็ทำฝนตกผมก็ทำ มืดผมก็ยังทำเพราะผมตื่นเต้นที่จะทำมันครับ อ่ะอันนี้คือถ้าเรารู้สึกดีนะครับแต่ถ้าเรารู้สึกไม่ดีต่อให้เงินเยอะขนาดไหนเราก็ไม่สามารถทำมันได้การที่ผมมาทำบ้านให้อาจารย์นั่นเพราะว่าแฟนผมอนุญาตให้ผมมาทำการที่แฟนผมอนุญาตให้ผมมาทำนั่นหมายถึงว่าครอบครัวของแฟนก็ support ผมในสิ่งที่ผมทำและอาจไม่เกิดมูลค่าเลยก็ได้ แล้วงานที่บ้านผมก็ไม่เคยปฏิเสธ ใครเรียกร้องผมผมช่วยได้หมดครับ เพราะผมไม่เคยมีอาชีพ
คนอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะทำอะไรก็น่าสนใจ คือมันมันใส่ใจขนาดมันไม่ใช่งานอาชีพหลักของมันนะ แต่มันใส่ใจในสิ่งที่ทำ